สวัสดีครับผมหมอยงนะครับหมอยงเป็นหมอสูนะครับมีคำถามถามหมอมาครับว่า ถ้าฉีดยาคุมมานานๆถ้าเลิกฉีดจะทำให้มีลูกยากจริงไหมคะ และเคยได้ยินว่าถ้าฉีดยาคุมไปนานๆจะเป็นหมันได้จริงหรือเปล่าคะ ประเด็นแรกนะครับก็คือถ้าฉีดยาคุมมานานๆแล้วเลิกฉีดจะทำให้มีลูกยากจริงไหมคะ คำตอบก็คือมีส่วนจริงครับเพราะว่าการที่ฉีดยาคุมมานานๆจะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกมันบางตัวลงมากจนกระทั่งประจำเดือนมันไม่มีเลยครับซึ่งเป็นฤทธิ์ของการฉีดยาคุม แล้วถ้าเกิดอยากจะกลับมามีลูกอีกทีนึงเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานหลายเดือนครับบางคน6เดือนบางคนเป็นปีเลยครับกว่าจะมาเพราะฉะนั้นถ้าใครฉีดยาคุมมานานๆแล้วอยากจะมีลูกก็ให้พบคุณหมอสูนะครับเพื่อคุณหมอจะได้ให้ยากระตุ้น ฮอร์โมนเพื่อเสริมให้เยื่อบุโพรงมดลูกมันเจริญหนาตัวขึ้น แล้วก็ให้มีประจำเดือนก่อนสัก 2-3 เดือน แล้วค่อยมีลูกจะมีลูกได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับอีกประเด็นหนึ่งที่ถามว่าถ้าฉีดยาคุมไปนานๆจะทำให้เป็นหมันได้จริงไหมคะคำตอบคือไม่จริงครับ การฉีดยาคุมไปนานๆจะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกมันบางตัวลงจนประจำเดือนไม่มาและก็ยับยั้งไม่ให้ไข่ตก แต่พอฤทธิ์ของยาฉีดยาคุมหมดลงเมื่อไหร่ไข่ก็จะสามารถตกมาได้เหมือนเดิมทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกมันหนาตัวได้เหมือนเดิมก็สามารถมีลูกได้ไม่ได้ทำให้เป็นหมันนะครับ การที่จะเป็นหมันได้จะมีวิธีการทำหมัน2แบบนะครับก็คือการทำหมันเปียกก็คือการทำหมันหลังจากคลอดบุตรใหม่ๆ กับการทำหมันแห้งคือการทำหมันในช่วงที่ไม่ได้มีบุตรนะครับแล้วไม่อยากมีบุตรแล้วก็ไปทำหมันแห้งอาจจะทำด้วยการส่องกล้องหรือการผ่าตัดตามปกติก็ได้นะครับ ซึ่งการทำหมันก็คือการตัดปีกมดลูกออกสองข้าง ไม่ให้ไข่ที่สร้างออกมา มาเจอกับอสุจินะครับก็เลยไม่มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะครับ และการทำหมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับฮอร์โมนของการสร้างจากรังไข่ด้วยนะครับ สรุปก็คือการฉีดยาคุมไม่ได้ทำให้เป็นหมันนะครับแต่การฉีดยาคุมไปนานๆอาจจะทำให้มีลูกยากกว่าปกติ ได้ ซึ่งถ้าอยากมีลูกเร็วขึ้นก็ต้องไปพบคุณหมอสูนะครับเพื่อให้ยาปรับฮอร์โมนให้ประจำเดือนมันมาก่อนเพื่อจะได้มีบุตรได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าใครมีคำถามอยากปรึกษาหมอยงไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเพศหญิงหรือชายก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอยงได้เลยนะครับ และก็ทิ้งคำถามไว้หมอยงจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับด้วยความห่วงใยเสมอ ทุกคนเสมอครับจากใจหมอยงนะครับ